อ้าวเอาละค่ะพวกแกยินดีต้อนรับสู่ช่อง kumaamong Channel กันนะจ๊ะวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ เช่นเคยเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าวันนี้เนี่ยทาง identityv ของเราเนี่ยนะคะเขาก็ได้มีทำการเป็นการ collab ของ Danganronpa รอบสองนะคะก็คือดิฉันเนี่ยได้ทำการเปิดไปทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบเกือบยี่สิบลูกนะคะดิฉันได้ skin ของนางชื่อนานามิชิอากินะคะเป็น skin เอ่มม่วงนะคะเป็น skin ของตัวน้อง mechanic นะคะเปิดได้ในตอนลูกที่เก้าเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยนะคะก็คือแบบว่าจริงๆก็แอบดีใจอยู่นะคะที่แบบได้ตัวนี้มาเพราะว่านางเป็นนางเอกของเรื่องใช่ไหมแต่จริงๆดิฉันอยากได้ของตัวน้องเออไอ้นี่มากกว่านะคะมีคังเนาะที่เป็นหมอเนาะแต่ว่าได้อันนี้มาก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยจ้าอ้าวมาค่ะอีพวกแกด่านที่เราเจอก็ยังคงเป็นด่านหมู่บ้านริมทะเลสาบนะคะอย่าทุกคนกลัวมากเลยด่านนี้นะคะ อ้าวมาค่ะ ก็หลังจากที่ห่างหายกับเกมนี้ไปค่อนข้างนานนะคะกลับมาปุ๊บก็คือดวงดีเลยนะคะอีนี่เปิดไปเก้าลูกเนาะก็คือได้น้องนานามิมาเลยนะคะซึ่งอาจจะบอกก่อนว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ติดตาม Danganronpa รอบสองแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นเกมเนาะเออตอนนั้นฉันดูแค่แบบที่มันเป็นอนิเมะอะนะเออแต่ฉันก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นนางเอกใช่ไหม
ไม่มีวันความรักกันไม่ได้ใครเอาผัวกูฉันมา
อ่าแต่ว่านางตุบนี่นางแบบโดนสู่ขิตในวันที่ดือไปเนาะเออดิฉันได้ซื้อสัตว์เลี้ยงมาด้วยนะคะเป็นน้องอะไรอะมิคุมะสีชมพูเหรอสัก something นะคะดิฉันก็ไม่ได้ติดตามเนาะอ่าแล้วก็เครื่องประดับนี่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยเออก็คือเกลือหมดเนาะเกลือหมดไม่พอก็คือบ่มีตังแล้วนะคะ ทุกคน ก็ตุบๆนิดนึงอะนะคะอ่า ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะคะไม่เกลือเนาะในแบบ Danganronpa รอบนี้นะอ่าตอนนั้นนะคะนักบวชหญิงก็สู่ขิตไปเป็นที่หนึ่งแล้วนะคะทุกคนค่ะดิฉันเป็นน้อง mechanic นะคะที่จะปั่นไปอย่างเดียวเท่านั้นนะคะอยากจะไม่มั่นหน้าเด็ดขาดเนาะในทีมของเราก็มีหมอที่ใส่ skin ไอ้นี่ด้วยนะมิคังอะนะคือดิฉันชอบแบบมิคังมากอยากได้มากเลยแต่แบบ เอ้ยได้นาง mechanic มาก็โอเคก็แบบไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแต่ว่าแบบจริงๆอยากได้หมอมากกว่านะคะเพราะว่าแบบหมอแล้วได้เอามาเล่นจริงๆไงแต่แบบน้องนานามิไงเป็น mechanic อย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าข้อด้อยข้อแบบข้อด้อยมันเยอะนะคนก็คือแบบก็จะตุ๊บๆนิดนึงเอ๊ะ เอ๊ะฉันฉันเห็นบางอย่างที่มันแปลกประหลาดนะนางดาวันฉันเห็นเธอสไลด์ออกมาจากเครื่องปั่นไฟนะคะแกงงมากเลยปริศนามนต์ดำนะคะอย่างพวกเธอไปค่ะถ้ามันแหลกๆนะคือต้องขออภัยนิดนึงนะคะเพราะว่าโน้ตบุ๊กมันเป็นโรคจิตอะไรทักอย่างนะคะคืออยู่ดีๆมันก็ lag อะค่ะทุกคนค่ะคือ frame rate คือแบบสามสิบสี่สิบอะปริศนามากเลยอะงงมากเลยจริงๆมันควรจะหกสิบ frame rate ไม่ใช่เหรองงเลยไปหมดอะค่ะอีนี่ไงทุกคนหืมแต่นะเจ็บเป็นคู่เลยอะฉันต้องต้องเรียกหุ่นออกมาแล้วนะคะเอาออกมาช่วยปั่นๆหน่อยเนาะอ่าปั่นจักรยานไปนะคะอย่าทุกคนค่ะ ไปค่ะ เกมฉันก็แบบว่าช่วงนี้ที่ก็ไม่ค่อยได้เล่นใช่ไหมไอเดนฉันก็ไปเล่นเกิดเกม Genshin Impact เนาะแต่ว่าทีเนี้ยที่ฉันก็คือแบบว่าพอหลังจากที่แบบเล่นไปปุ๊บอะสักพักก็คือเริ่มเหนื่อยนะคะพอเหนื่อยเสร็จปุ๊บก็เลิกเล่นไปนะคะแล้วอย่างแล้วแบบเมื่อวันก่อนเนาะที่มันมีตัวใหม่มาอ่าดิฉันก็แบบเออไปเปิดกาชาในแบบ ไอ ดี อีกอันนึงเป็น ไอ ดี ที่แบบ ไอ ดี โหลๆเลยอะปั้งได้จงลี่นะคะที่เป็นตัวใหม่คือตกใจมากดิฉันเปิดไปสามลูกเอง พี่อีนี่เป็นใครลูก จี เอ็ม ส่งมาเกิดหรอ ลูก จี เอ็ม ถีบลงมาเกิดค่ะทุกคนค่ะ แล้วพอมาไอเดนเก้าลูกด้วย skin อันนี้อีก โอเค รับบทเป็นนาง จี เอ็ม นะคะทุกคนค่ะ เอาเอาละค่ะดิฉันก็จะเอานี้ไปปั่นที่เครื่องของตัวเองนะคะ รู้สึกว่านางมิคังก็สู่ขีดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะตุบแล้วเนาะคือบอสสามารถในการเข้าไปช่วยนะคะ แต่ละคนและดิฉันเป็น mechanic เนี่ยนะคะ คือไม่มั่น แล้วทุกคนขาเป็นอะไรกันนะแกใจเย็นๆนะ ดิฉันไม่อยากอยู่คนเดียว ดิฉันไม่อยากโดดเดี่ยว ขอร้องได้มุ้ย โอ๊ย อย่าแหลกได้ไหม เออ ดีมากค่ะ ดิฉันก็จะปั่นไฟไปเลยนะคะ จริงๆอ่ะเพื่อนมาหาเราก่อนก็ได้นะ มาฮิวกันก่อนก็ดีนะแก เออ ทุกคนขา มันแหลกๆแปลกๆเฮ้รับบทนะคะ อีนี่เงาเงาอีเวนหายไปกันหมดเลย ทุกคนกำลังจะสู่ขีดหมดเลยนะคะ สิ้นหวังมากอีแก่ทุกคนตายห่านะคะ อีหาพวกเธอ แล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้การบ้านดิฉันค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะคะ ดิฉันรู้สึกอยากจะกรี๊ดดังๆนะคะ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ มันจะจุดแล้วนี่นา เดี๋ยวนะบอกบอกเพื่อนก่อนว่าแปดสิบเอ็ดเนาะ อุ้ยใจเย็นนะแก แกใจเย็นนะ มันใกล้จุดแล้วแก อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งตุ๊บนะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งตุ๊บนะ อย่านะ แก เออ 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 อับไปค่ะ อย่าพวกเธอ เจอดิฉันนะคะกรี๊ดตู่คิดในวันที่ฉันจะเอาหุ่นไปซ่อนตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปค่ะโหยแหลกแหลกแหลกอีนี่ ไม่มันแหลกทั้งคลิปแหละค่ะทุกคนค่ะ frame rate สิบแปดยี่สิบเนี่ย ตลอดเวลาเลยอ่ะ ฉันกลัวมากเลยเกิดอะไรขึ้นกับโน้ตบุ๊กก่องงมากเลยนะคะอยากพวกเธอ มันจะว้ามาตรงประตูนี้ไหมอ่ะ คงไม่หรอกมั้งดิฉันคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นหรอกมั้ง ใช่ไหมนานามิจัง ใช่ค่ะ โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันแหลกอะไรขนาดเนี้ยคะทุกคนดิฉันกลัวมาก โอ้รู้สึกว่านานามิค่อนข้างที่จะสิ้นหวังแล้วนะคะเมื่อกี้เห็นนะ มีคนมันกระโดดมาจากฟากฟ้านะคะอีห่าพวกเธอมันมาแต่ไกลเลยนะคะอีแก่ดิฉันควรจะทำยังไงดีอ่ะ น้องนานามิควรจะทำยังไงต่อไปดี น้องนานามิควรซ่อนใช่ไหม น้องนานามิจะโดนเฉือนเม็ดหรือเปล่าอ้ายอ้าย
หนูไม่ได้เป็นกระเทย